ลิเวอร์พูลทุ่มไม่อั้น พร้อมจ่าย 150 ล้านปอนด์ล่าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักเสริมคมแดนหน้า ลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มสูบในตลาดซัมเมอร์นี้ครับ พร้อมทุ่มเงินมหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลหลังปล่อยหลุยส์ ดิอาซให้บาเยิร์นมิวนิกและเตรียมโละผู้เล่นอีก 3 รายเพื่อนำเงินมาระดมทุน ตามรายงานจากทีมทอล์คครับเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมระบุว่า หงแดงพร้อมตอบสนองตัวเลขที่นิวคาสเซิลตั้งไว้ เพื่อปิดดีลหัวหอกทีมชาติสวีเดน ที่มีข่าวว่าต้องการย้ายทีมหลังไม่พอใจเรื่องค่าเหนื่อยครับในสัญญาใหม่ ซึ่งเจ้าตัวนั้นต้องการตัวเลขแตะระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้ว่าค่าตัวของอิซักจะสูงถึง 150 ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลครับก็มีแผนที่จะหารายได้ผ่านการขายนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไป โดยเฉพาะ 3 รายที่กำลังอยู่ในข่ายย้ายทีม ได้แก่เฟเดริโก เคียซา ฮาวิเอเลียต และดาวิน นูนเยส ซึ่งไม่ใช่ตัวหลักใน 11 ตัวจริง ทั้ง 3 คนนี้กำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป ซึ่งหากปล่อยออกไปได้สำเร็จครับ จะช่วยให้ลิเวอร์พูลมีงบสนับสนุนการเสริมทัพเพิ่มเติม โดยเฉพาะดีลระดับบิ๊กอย่างอิซัก การเคลื่อนไหวครั้งนี้ ถือเป็นการยืนยันว่าลิเวอร์พูลภายใต้ยุคของอาร์เนอร์พร้อมปรับโฉมใหม่ เดินหน้าต่อเนื่องในตลาดนักเตะ และต้องการสร้างทีมที่แข็งแกร่งพอจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า อิซักในวัย 25 ปีทำผลงานโดดเด่นกับนิวคาสเซิลยิงประตูสำคัญต่อเนื่อง และมีจุดเด่นทั้งความเร็ว เทคนิคและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ถือเป็นโปรไฟล์ที่ลงตัวกับแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูล การย้ายตัวของเขาอาจกลายเป็นดีลที่ทำลายสถิติของสโมสร และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนหงส์แดงทั่วโลก โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของทีม ที่มุ่งมั่นสร้างความสำเร็จในระยะยาวลิเวอร์พูลพร้อมต่อสู้ทุกเงื่อนไขเพื่อคว้าอิซักมาร่วมทัพ เตรียมเดินหน้าปล่อยนักเตะนอกแผน 3 ราย ระดมทุนสนับสนุนการล่าดาวยิงค่าตัวมหาศาลรายนี้